ผู้ชมครับแม้ว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับยังต้องจับตามองกันต่อไปแม้ว่าทั้งสองฝ่ายจะเห็น ชอบในการขยายเวลาหยุดยิงต่อไปอีก 72 ชั่วโมงแต่ว่าความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมก็ยังเต็มไปด้วยอุปสรรคมากมายครับ บรรยากาศในกรุงคาทูมยังคงมีเสียงกระสุนปืนดังขึ้นเป็นระยะระยะนะครับหลังจาก กองทัพกับกองกำลัง RSF เดินหน้าปะทะกันอย่างต่อเนื่อง กองทัพซูดานเปิดปฏิบัติการยิงปืนใหญ่โจมตีกรุงคาทูมจากทุกทิศทางเพื่อยึดพื้นที่ภายใต้การยึดครองของกองกำลัง RSF กลับคืนมา เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาอดีตนายกรัฐมนตรีซูดานเรียกร้องให้นานาชาติโน้มน้าวให้พลเอกอับเดลฟัตตาอาบูฮานผู้บัญชาการกองทัพกับพลเอกโมฮัมเหม็ดฮัมดานดากาโลผู้บัญชาการกองกำลัง RSF จัดการเจรจาสันติภาพโดยเร็วเนื่องจากความขัดแย้งของทั้งสองฝ่ายอาจจะกลายเป็นฝันร้ายของโลกครับ อดีตผู้นำซูดานระบุว่าความขัดแย้งในครั้งนี้เป็นการเผชิญหน้ากันของกองกำลังขนาดใหญ่2กลุ่มไม่ใช่การเผชิญหน้าของกองทัพกับกลุ่มกบฏขนาดเล็กนะครับมันเป็นอย่างไรข้อมูลให้คุณผู้ชมดูตามภาพนี้เลยครับสมาชิกของกองกำลัง RSF มีแนวโน้มเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องตอนนี้แตะ 100,000 นายหลังจากกองกำลังกึ่งทหารตั้งขึ้นเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2013 นะครับขณะที่การประเมินข้อมูลจากสถาบัน IISS ในอังกฤษเมื่อปี 2011 ชี้ว่ากองทัพซูดานมีกำลังพลอยู่ประมาณ 109,300 นายถือว่ากำลังพลเนี่ยมีจำนวนที่ไม่ต่างกันมากครับกำลังพลของทั้งสองฝ่ายผ่านการฝึกและติดอาวุธพร้อมสรรพนะครับทำให้ขีดความสามารถของคู่ขัดแย้งในครั้งนี้มีความสมน้ำสมเนื้อเป็นอย่างมากและภาวะไร้เสถียรภาพจากความขัดแย้งทางการทหารในซูดานก็อาจจะส่งผลกระทบเลวร้ายยิ่งกว่าสงครามกลางเมืองในซีเรียและลิเบียด้วยครับผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกประจำทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออกแสดงความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบในด้านสาธารณสุขครับ
هناك فرار للكثير من العقول العاملة والمدربة في النظام الصحي إلى خارج السودان، كما يطلق عليه هجرة عقول يعني. هناك في انسحاب لعدد من المنظمات الأممية وغير الأممية بسبب الهجمات المباشرة على العاملين في هذه المنظمات. فقدنا حتى الآن ما يقارب من 18 عامل.
คำถามก็คือการต่อสู้ระหว่างกองทัพกับกองกำลัง RSF จะจบลงได้หรือไม่หลังจากการปะทะกันในกรุงคาทูมยังไม่มีแนวโน้มจะยุติลงผู้แทนพิเศษองค์การสหประชาชาติในซูดานเปิดเผยว่าคู่ขัดแย้งเปิดกว้างในการพูดคุยกันมากขึ้นกว่าในช่วงสัปดาห์แรกของการสู้รบนะครับ หลังจากทั้งสองฝ่ายยอมรับว่าการสู้รบในครั้งนี้จะต้องยุติลงในท้ายที่สุด แม้ว่าจะยังมีความเชื่อมั่นว่าจะสามารถเอาชนะฝ่ายตรงข้ามได้ก็ตาม ผู้ขัดแย้งได้เสนอชื่อตัวแทนในการเจรจาและสถานที่จัดการเจรจา แต่ยังไม่มีการประกาศกรอบเวลาในการพูดคุยออกมาแต่อย่างใด สถานที่ก็อาจจะเป็นเจด้าของซาอุดิอาระเบีย หรือจูบาของเซาท์ซูดาน หลังจากทั้งสองประเทศถูกเสนอชื่อให้เป็นสถานที่พูดคุย โดยเจด้าถูกเสนอให้ใช้เป็นสถานที่หารือด้านความร่วมมือทางการทหาร ในขณะที่จูบาถูกเสนอให้ใช้เป็นสถานที่หารือด้านการเมืองครับ ผู้แทนพิเศษองค์การสหประชาชาติในซูดานยังระบุด้วยนะครับว่าสัญญาณความขัดแย้งของทั้งสองฝ่ายเริ่มฉายชัดมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา ตัวกลางไกล่เกลี่ยความขัดแย้งเนี่ยคิดว่าทั้งสองฝ่ายตกลงกันได้ ก่อนที่การต่อสู้จะเปิดฉากขึ้นเมื่อวันที่ 15 เมษายนที่ผ่านมาครับ ตอนนี้นานาชาติกำลังเร่งเครื่องแก้ปัญหาความขัดแย้งในครั้งนี้อย่างเต็มที่เพื่อไม่ให้การเผชิญหน้ากลายเป็นสงครามกลางเมืองอย่างเต็มรูปแบบนะครับ คุณวันวิสาคุณเจษฎามันไม่ได้กระทบเฉพาะในซูดานเท่านั้นนะครับ ตอนนี้มันกระทบไปถึงประเทศเพื่อนบ้านของซูดานด้วย มีการรายงานเหมือนกันว่าบรรดาประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยอาจจะเผชิญกับปัญหาทางเศรษฐกิจ เพราะว่าต้องแบกรับผู้ลี้ภัยความขัดแย้งจากซูดานด้วยครับ
ขอบคุณคุณพงศทัศน์ค่ะ
ขอบคุณครับ